เอาสวัสดีครับพี่น้องมาต่อที่คลิป2ครับนี่เป็นอีกโรงเรือนหนึ่งครับขนาดซ้ำกันแม่นบ่ครับนี่ ขนาดซ้ำกันครับ จักคอกครับ
โรงละ20
โรงละ20คอกครับนี่
ทั้งหมด40คอก
ทั้งหมดเพิ่นมีอยู่นี่40คอกครับ
กำลังสิขยายอีก
เพิ่นสิขยายออกไปอีกเด้อครับนี่ ขยายออกไปอีกจักคอกครับ8คอก
8คอก
นี่ครับ ตัวนี้เป็น ผู้บ่าว ส่ำน้อย นี่ครับเจ้านครลำปาว ลูกของลุงเพชรเนาะครับนี่
แก้วฟ้า
โอ้ลูกแก้วฟ้า เป็นลูกไส้ของแก้วฟ้า นี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทางผีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ความสูงก็อยู่150กว่าครับนี่อายุเพิ่นก็2 ปี
2 ปีเต็ม
2 ปีเต็มนี่ครับ เจ้านครลำปาว เป็นลูกไส้ของแก้วฟ้าแม่เพิ่นก็อยู่ฟาร์มนี่เนาะครับ
บ่แม่อยู่หนองบัวลำพูซื้อมา
อ๋อซื้อมา
นี่เขาซื้อมา
ตัวนี้ซื้อมาตัวนี้นำเขาครับนี่ เบิ่งหน้าตาครับ
เขาจะเป็นหน่อย
หน้าตาเขาเพิ่นมึงเขาเพิ่นโหลดพี่น้องนี่ แข้งขากระดูก ตอนนี้บ่ทันได้ให้เพิ่นเซิงแม่นบ่ครับ
ย่างครับตอนนี้เพิ่นเซิงบ่ทันเป็น
บ่เซิงบ่ทันได้เป็น
โอ้ยบ่ทันได้ออก
นี่ครับ ก็ประมาณจัก2 ปี 4 2 ปี 5นี่บ่ครับ
รอให้เพิ่นเต็มๆเขาก่อนให้สิเซิง ให้เพิ่นอ้วนกว่านี้ก่อน
ครับ ตอนนี้ก็ บำรุงอยู่
อ้วน เพื่อสิออกโชว์
<laughs>
บ่ได้กวดครับ
ครับ งานร้อยเอ็ดก็สิบ่เอาไปอยู่บ่ครับ
เอาไปโชว์อยู่
เอาไปโชว์ ให้พี่น้องได้เห็นครับ
อยู่ใกล้บ้านเฮา
อยู่ใกล้บ้านไปเล่นนำ พี่น้องครับ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นควายเอียงกว่าครับนี่
ควายอีที่
ควายอีที่ครับเป็นควายฝากไข่ครับพี่น้อง อายุตอนนี้เพิ่นจักปีครับ17 18 เดือนครับพี่น้องเป็น ลูกลุงเพชรได้เนาะครับนี่
ลูกเพชร
โตผู้ครับ แม่นโตแรกที่อันเฮ็ดอันอีที่บ่ครับนี่
แม่น
นี่ครับ
ตัวแรกที่เป็นควายงาม
เป็นควายงาม
เฮ็ดในประเทศไทย
หนาตึบครับพี่น้อง
รอ
<laughs> นี่แหละครับ อาหารเพิ่นก็กิน แพงโกลาแห้งนี่เนาะครับนี่ แพงโกลาแห้ง
เพื่อ
มีเฟืองมีแพงโกลาแห้งครับ
ควายสาว2 ปี
ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับนี่
ลูกเก้าเจริญ
ลูกสาวก้าวเจริญอายุ2 ปี อู้สูงสิถ่วมแล้ว
150 กว่า
คุณ
ตรงนี้เฮ็ดโตขาประกวด
ครับ
ฤดูกาลต่อไป
คุณมึงควรยืนโหลด
นี่ไงครับ โต เลี้ยงทำเนื้อทำโตประกวด
ครับ แม่เพิ่นอยู่นี่บ่ครับนี่
บ่ซื้อมาคือกัน
อันนี้ตัวนี้ก็นำเข้าคือกันครับพี่น้อง
ของเขา
ลูกสาวของก้าวเจริญ นี่ครับ ตอนนี้อายุ2 ปี นี่ครับ โอ้
2 ปี
สูง150 150บวกอยู่ดอกครับนี่
150 กว่า
มีตั้งแต่ที่เด็ดครับอยู่นี่ สูง ยาว เนื้อหนังกระดูกใหญ่ครับ เป็นลูกสาวของก้าวเจริญ ตัวนี้เพิ่นชื่อว่าจั่งใดครับ
ตัวนี้มันติดตั้งชื่ออยู่
บ่ทันได้ตั้งชื่อครับนี่
ค่อยถึงเก็บโต จะประกวดในปีนี้
ครับ
ปีหน้า ก็ยินดีจะประกวดว่า ใครเกี่ยวรถเช่า
แขวหลุดก็คือเป็นแม่พันธุ์เนาะครับ
เนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นลูกของ
แม่ดาวเรื่อง
แม่ดาวเรืองอยู่คอกแรกอะแต่ว่าพ่อเพิ่นนี่เป็นพายเงินบ่ครับ
พายงาม
โอ้ยพายงาม
พายงามกาฬสินธุ์
ควายเผือกอยู่กาฬสินธุ์เป็นลูกตัวแรกพร้อม นี่ครับ ผลงานของ พายงามครับ
นนทพัฒน์ฟาร์ม
อยู่กาฬสินธุ์นะครับ
ถูกไหม
ตัวนี้อายุจักเดือนครับนี่
ประมาณ เท่าไหร่15 เดือน
โอ้15 เดือน
เกิดรุ่นตัวนั้นไหม
ครับ
2-3 เดือน
โอ้นี่ครับเมืองครับพี่น้อง พ่อพันธุ์เพิ่นหลายโตนี่เพิ่นแบ่งบ่ครับ อยู่นี่
มันแบ่งอยู่บางตัว
บางโต แล้วแต่คุยได้จั่งซี้เนาะครับ
แม่น มันก็สิแบ่งอยู่
ครับ
หลายตัว
<laughs> มันหลายโต มันเบิ่งยากเนาะครับ
เพราะมันก็ต้อง ยักษ์ใหญ่ มาใครบอกว่าให้เพิ่นเออ
นี่ครับ
มา ตัวแม่ได้นี่นี่ตัวผู้
เบิ่งครับ โตแม่ด้วยครับนี่ เป็นลูกของลุงเพชร
ลุงเพชร
นี่ครับ โอ้เบิ่งเขาเพิ่น
เขียวพึ่งล้นเหลี่ยมหนึ่ง เขียวคู่แรกเป็นล้นเหลี่ยมเดียว
ครับ โอ้
นี่160ปลาย
ความสูง160ปลายครับนี่ ซื้อวางได้บ่ครับ
ไข่มุก
ไข่มุก โอ้พี่น้องเบิ่งโลด สะอ่อนควายเพิ่น
เอาเบิ่งเถอะ
<laughs> อ้ายสูงเท่าใดครับนั่น
165
165นะครับสิมิดแล้ว นี่
นิดเนี่ย
โอ้
เห็นมือนะ
สูงใหญ่งามครับ
เป็นไง
แขวพึ่งล้นครับนี่เบิ่ง
ล้นเหลี่ยมเดียว
ฟันหลออยู่เลยนี่
กำลังขึ้น
นี่ครับแขวเพิ่นกำลังขึ้น
ต้องวันชนะ
ท้องวันชนะครับตัวนี้
4 เดือน
นี่ครับเบิ่งเพิ่นเขาคอครับนี่ <laughs> เขาคอก็สิบ่ล้มแล้ว ตอนนี้เพิ่นท้องวันชนะจักเดือนแล้วครับท้อง
4 เดือนกว่าประมาณนี้
4 เดือนกว่า
หลายตัวต้องเมื่อต้องเมื่อ
<laughs>
นี่กล้วยสาว
อันนี้เป็นควายสาวครับพี่น้อง
2 ปี ที่กันพวกนี้
ตัวนี้ก็ทำโตเขาประกวดบ่ครับ
เนี่ย
เป็นควายสาว
สี่ตัว รุ่นเดียวกัน
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกตัวใดครับนี่
เป็นลูกพายุ
ลูกพายุ
พายุเสียดำที่สุด
ควายอายุ2 ปีครับ
สูงมัน140กว่า40ปลาย
40 ปลายเขาหา150ครับความสูงเพิ่น ตัวนี้นำเขาบ่ครับนี่
สี่มัด
<laughs> นี่ครับโอ้ เบิ่งโลดครับ
เอาไปเรื่องคัดเลี้ยงคัดเอาตัวใดที่ประกวดได้
ครับ ตัวใดผ่านบ่ผ่านจั่งซี้เนาะครับ
ตัวใดประกวดเอาไปประกวดแข่งกันเบิ่งล่ะ
ครับ
ตัวใดดีก็เลี้ยงก็ตัวใดบ่ดีก็หยุดเป็นแม่พันธุ์
ครับ
ให้
อันนี้ก็สาวคือกันบ่ครับนี่
คัดให้ อันนี้ได้23 เดือน เดือนหนาอยู่ได้2 ปี อันนี้ลูกพญาหงส์
ลูกสาวพญาหงส์บ่
ประกวดมาหันเลย ประกวดภายในกาฬสินธุ์บ่
ครับ อยู่กาฬสินธุ์บ่ครับ
เลยแกนแชมป์
โอ้ นี่ครับ
แต่ว่าเป็นงานภายในดอก
แกนแชมป์ครับ
แกนแชมป์งานภายในกาฬสินธุ์
ประกวดอยู่กาฬสินธุ์อยู่ม.กาฬสินธุ์น่ะบ่ครับ
แม่นล่าสุด
ลูกสาวพญาหงส์อายุ
23 เดือน
23 เดือน นี่ครับ ทุกโตนี่งามครับหนีบ่ออกครับพี่น้องผู้ใดมักควายงาม
อันนี้กล้วยงาม
นี่ครับ
กล้วยงามกล้วยประกวด
ควายงามควายประกวดครับ
ไป
ถ่ายนี่เปี้ย ควร ถ่ายว่าเป็นโบมหมดแล้วครับนี่ ถ่ายใหญ่ถ่ายยาว
ยาว 140ปลายเพื่อน
ของนี่ครับเป็นแม่ลูก เป็นควายเผือกครับนี่
กล้วยแม่ลูกกับกล้วยสาว กล้วยสาวที่กำลังผสม
นี่ครับ
ตรงนี้เป็นกล้วยสาว
อันนี้ควายสาวเบิดเนาะครับนี่
แม่น กล้วยสาวผสม ตรงนี้สาวประกวดเดี๋ยวนี้เป็นกล้วยประกวดหมด
อ๋อแถวนี้มีตั้งแต่โซนทำโตเขาประกวด
แม่นมันจะมีจานหนึ่งสอง
ครับ
นี่ละหอดสองตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับนี่
ตัวนี้ลูกกองฟ้าของเสียสมบัติ
ลูกก้องฟ้า อ๋อครับของบิ๊กไอ
แม่น
ก้องฟ้านี่เพชรอุดรบ่ครับ
บ่มั่นใจกันบ่ สายท้องสุกบ่
บ่ครับ ความ อายุกะ
ตัวนี้บ่ทันหอด2 ปีตัวนี้ประมาณ21 เดือน
นี่ครับเบิ่งครับพี่น้องควายประกวดครับ มีตั้งแต่ใส่บอก ยาวๆนี่เลยครับ ยาวลำโตดีครับลำโตงามเบิ่งแล้วงามครับพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่น นี่เบิ่งงามตาครับควายประกวด อันนี้ปล่อยให้กินธรรมชาติได้เนาะครับนี่
แม่นกินเองบ่ได้อัด
ให้กินเองบ่ได้อัดบ่ได้กรอกธรรมชาติครับ เบิ่งโหลดครับความสูง140ปลายได้อยู่บ่ครับนี่
แม่นซ้ำกัน
ซ้ำกัน
สาม
ฟันน้ำนมเด้เนาะครับ
แม่น
บ่ทันได้หลุด <laughs> เบิ่งคอเพิ่น นี่ครับเบิ่งตาเพิ่นตางามๆนี่ตามอยๆ ตานกเป็ดน้ำบ่เขาเจ้าว่า
จักมึงบ่
<laughs> เห็นเพิ่นว่าตาเป็น หวานๆเบิ่งแล้วหวานโลดตาเพิ่น อันนี้ก็คือกัน
เลี้ยงคูณไว้สิประกวดได้บ่ทันพี่
ครับ
ซุมนี้ไว้หน่อยตัวละปีกว่า
ปีกว่าบ่ครับนี่
แม่น
ตัวนี้เป็นโตเมีย
ตัวแม่เบิดตัวแม่ทั้งหมด
ตัวแม่หมดตัวนี้เป็นลูกตัวใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกอ่ะ ตะกี้ชื่อว่าเป็นตอของผู้ตักแต่ยังชื่อว่าอหย่างบิ๊กแซงอุบลอหย่างนะ
ครับ บิ๊กแซง
เป็นน้องเพชรราชัน
ครับ
เป็นลูกลุงเพชร มีกระดูกเป็นกล้วยกระดูก
ครับ
โครงสร้าง นี่ก็140กว่าแล้วตอนบ่พี่
อันนี้
อันนี้ลูกบิ๊กอุทัย
น้อยๆอยู่นี่จักเดือนครับนี่
โอ้ตัวนี้ก็ปีแล้ว 15 16 เดือนแล้วช่วงนี้เป็นควายบ่ค่อยสูง
ครับ เนื้อหนังบ่ครับ
อย่างนั้น เยี่ยมโต
เหลี่ยมโต
ใต้ดี
ลูกบิ๊กอุทัย ตัวนี้เป็นลูกของบิ๊กอุทัย
เป็นสาวหน่อย
อันนี้ก็เป็นควายฝูงบ่ครับ
อันนี้เป็นแม่ของกึ่งมุกดาหาร
อ๋อ
เนี่ย
แม่กึ้ง
แม่นเมียเขาบอกกึ่งเลย
ครับ
กึ่งแพร่ฟาร์มเนี่ยแม่เขา
ครับ นี่แม่เพิ่น
แม่นมันเป็นกล้วยเฒ่า
โอ้ ผมเห็นอันนั้นอยู่หู
พอดี
ผมนึกว่าจับขึ้นมา
เอาขึ้นมาจากฟาร์มแล้วพอดียันลูกเพิ่นคุ้มฝูงอยู่ยันลูกเพิ่นผสม
ครับ
เลยขึ้นมาจากฟาร์ม
โอ้ ตอนนี้เพิ่นได้ลูกชายลูกสาวครับ
ใช่
นี่ครับ
เป็นลูกคูณทรัพย์
ลูกคูณทรัพย์ ตัวนี้เป็นแม่ของกึ้งแพรว่า
แม่
แม่นี่เพิ่นชื่อว่าจั่งใดครับนี่
บ่มีเสือ
อิหยังนั่นอยู่หูเพิ่นแม่หยังนั่น
แม่กึ่งเหรอ
โอ้ แม่กึ้ง
แม่กึ่งคูณทรัพย์
ครับ
คูณทรัพย์หมายถึงว่าท้องคูณทรัพย์ตะกี้ลูกเพิ่นเป็นลูกคูณทรัพย์
อ๋อ ครับ อันนี้
อันนี้กล้วยเฒ่า
ควายเฒ่า
มันจอย
โอ้ จักปีแล้วน้อนี่
เอาขึ้นมาจากฟาร์มเฒ่าแล้ว เรียบโตนเพิ่นก็เลยเอา
ครับ
ขึ้นมาเลี้ยงให้เพิ่นอยู่ดีกินดี
อันนี้รุ่นยายบ่ครับนี่
แม่ อันนี้เป็นแม่ของอัน เป็นแม่กล้วยใหญ่
ครับ
เป็นแม่ของอี กาลเกตของดีเจกุ้งนาง
ครับ
แม่ของกาลเกต เป็นกล้วยเก่ากล้วยเฒ่าพอดีเพิ่นผอมก็เลยเอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาตั้งแต่ฝูงบ่ครับ
แม่น
อู้
พออยู่ฝูงเพิ่นกินบ่ทันหมู่เพิ่น
ครับ
อายุเพิ่นหลายแล้ว
โอ้ แต่แม่นตอนเพิ่นนั่นเป็นสาวอยู่นี่เพิ่นคือสิงามคัก
สาวก็สิไปกินให้ใหญ่อยู่
ก็สิใหญ่เต็มคักนี่
แม่นเพิ่นบ่ท้องแล้วก็เลยเอาขึ้นมา
บ่ทำท้องนี่เพิ่นแล้วเนาะครับ
เลี้ยง ให้เพิ่นได้อยู่ดีกินแซ่บ คันเพิ่น เป็นสัตว์ท้องได้ก็ให้เพิ่นท้องอยู่
ครับ แต่ว่าบ่เป็นสัตว์บ่ครับ
หมายถึงว่าตะกี้เพิ่นจ่อยเพิ่นเลยบ่เป็น
อ๋อ
ตอนนี้เพิ่นกำลังสมบูรณ์ขึ้นมา
ครับ
บ่ทันได้เช็คระบบสืบพันธุ์เพิ่นอีก
เบิ่งเขา
แต่นี่เสียว่าเฮ็ดให้เพิ่นเป็นสาวใหม่
<laughs> นี่แหละครับ เบิ่งเอา แม่ของ
กาลเกต
กาลเกตของดีเจกุ้งนางครับ
ดีเจกุ้งนาง
อยู่ชัยภูมิครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็
ตรงนี้
ลูกเพิ่นบ่ครับนี่
แม่นั่นลูกเพิ่น
ลูกผู้หรือลูกแม่เนาะครับนี่
ลูกแม่
เป็นลูกตัวใดครับนี่
เป็นลูกคุณทรัพย์เพื่อน
ลูกคูณทรัพย์ นี่แม่เพิ่น ตอนนี้ก็
เป็นเผือก
เพิ่นก็พักผ่อนครับ อันนี้สาวบ่ครับหรือท้องแล้ว
สาวลูกสร้างอุดร
นี่ลูกช้างอุดรครับนี่
ตัวนั้นลูกเงินอุทัย
ลูกป๋าเงิน นี่ครับ สาวคือกันเนาะครับนี่
สาวล่อ เส้นผสมไปหมดแล้ว
ครับ
ล่อตรวจท้อง
รอตรวจท้อง โอ้นี่แหละครับ บรรยากาศ
นี่ก็เป็นแม่ลูก
แม่ลูก
ผสมหมดแล้ว รอตรวจท้องนี่
ลูกสาวหรือลูกชายครับนั่น
ลูกสาว
ลูกสาว ลูกตัวใดครับ
ลูกใหม่
ลูกเจ้าไม้ นี่แม่เพิ่น
ซื้อมาคือกัน
ตัวนี้นำเข้าครับนี่
น้ำเขาบอกว่าเขาผสมใหม่ไว้
ครับ
ออกมาหวังน้ำเฮาเป็นตัวเมีย
ตอนนี้ก็แม่เพิ่นก็
แม่เพิ่งผสม
ผสม
วันชนะ
วันชนะ
ทั้งหมดเลย เว้ยผสมอยู่นี่คือ
นี่ครับ
มีทองใหม่แค่สองตัวทีแรกก็คือ ผสม
นี่ครับบรรยากาศ
วันชนะเมื่อ
คืออยู่นี่ท่านแม่นขึ้นนี่เป็นสัตว์นี่ใส่วันชนะเบิดเนาะครับนี่
เนี่ยพอเขาปล่อยใส่กันเลย
ปล่อยใส่เลย
เดี๋ยวถ้าคนสิผสมกัน
ให้วันชนะคุ้มฝูงเลยครับ นี่แหละครับบรรยากาศขี้ก็เก็บออกมาไว้นี่เนาะครับนี่ก็เป็นปุ๋ยเนาะครับ
เนี่ยกระดันไปใส่หญ้า
เป็นปุ๋ย
เอาไปใส่ป้าหญ้า
ครับป่าหญ้าปลูกอยู่ทางใดครับ
ป้าหญ้าปลูกอยู่พูดอยู่ใน พัดไปอีก
ครับ
10 กว่าไร่
อันนี้ก็เป็นของ เพิ่นเบิดบ่ครับนี่
เนี่ยอันนี้เฮ็ดหน้า
เฮ็ดนาท่านแม่นนั่นเขาแล้วก็สิปล่อย
แล้ว ปล่อย เนี่ย
ก็สิแถวนี้ก็สิแม่นเบิดเลยเนาะครับนี่
เนี่ย
เพิ่นอ้อมไว้อยู่นี่
อ้อมหัวไว้แม่น
นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องอยากเข้ามาชมนี่เขามาได้เลยบ่ครับรึจั่งใดครับ
เขาถ้ามีอ่ะ แต่เขาว่าไหนอยู่เพิ่นก็เปิดให้ชมอยู่ครับ
ครับ เปิดให้ชมหรือว่า ถ้าบ่มั่นใจก็โทรมาก่อน
แม่นครับโทรหาเพิ่นก่อน
นี่ครับ โทรหาเสี่ยบอยเลยบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ครับนี่ครับพิกัดเพิ่นก็อยู่บ้าน
มันกุดแค้น
กุดแคนอำเภอจตุรพักตร์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ตำบลดงกลาง
ตำบลดงกลางนี่ครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอจักโลครับหม้องนี้
จักโลหาฮอดหาโลบ่บุครับ
ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ5 โลครับพี่น้อง เพราะว่าผมขับรถมาก็บ่ไกลปานใดครับ นี่
ล่าง
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาชมควายงามมาชม คอกเพิ่นโรงเรือนเพิ่นก็ระบบจัดการก็ดีครับพี่น้องมาตรฐานเลย นี่ครับไม้เพิ่นก็เอาไม้ยางเฮ็ดทั้งหมดเลยครับ เสานี่เป็นเสาไม้เก่า นี่ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่หาแนวทางอยากมาเบิ่งควายการพัฒนาควายการเลี้ยงของเพิ่นระบบจัดการของเพิ่นก็ สนใจก็เข้ามาเบิ่งครับอยู่บ้านกุดแคนตำบลดงกลางอำเภอจตุรพักตร์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องรับชมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ